ลูกใครเป็นแบบนี้บ้างเนี่ย ลูกใครเป็นแบบนี้บ้างครับ แย่งทุกอย่าง โอ๊ย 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 ดูตินแดงบอกเลยแบบว่าโอ๊ย โอ๊ย ป๊าขอโทษ อ่านหนังสือดีกว่า อ่านหนังสือก็จะแย่ง ป๊าอ่านหนังสือ ป๊าอ่านการ์ตูน แย่งอีกไหม เห็นไหม เห็นไหม จับอะไรก็แย่งไปหมด จับอะไรก็แย่งไปหมด ไปเล่นอันนี้ดีกว่า ไปเล่นสตรอเบอรี่นะ เราเล่นสตรอเบอรี่ แย่งไหม ไม่แย่ง เล่นสตรอเบอรี่
Mama's gonna buy you a car and bull.